อนอ้วน แม่จะตะนอนเอามือออกก่อน อ้วนยังไม่ต้องกดโกนโอ๊ยกัดเลย อ้วน เปลี่ยนนะเอาสิเราก็ไม่ไม่จัดทำไมล่ะเอ้า อย่าแกล้งเอามือออกก่อนนะคะเอาไม่นะ อย่าไปแกล้ง แกล้งไม่ต่อเหรอคะ อ้าวได้สิเอาเข้าต่อ เอาไม่แต่ว่า
ถีบ
มันแสบอ่ะไม่อืมเอาแขนลง แม่แต่น้อง ทำไมอะคะโอ้ยจะแกล้งแม่สิ เอาเข้ามาโอ้ยเอาเข้ามาอีกทำไมเนี่ย เอาเข้าทำไมคะ เอามาเข้าทำไมคะเอาเข้าทำไมคะลูก แกจับแม่จ๋าทำไม เฮ้ยเหนื่อย เอาทำผักอีกแล้วนะนะ เอาเอาจะมาสิงกันอยู่แล้วใช่ไหมคะเอามาสิงก็สิงเอาสิงไหนๆก็สิงก็สิงเลยเอาไหมเอาสิงไปเลย ลูกสิงอยู่ค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้หันไปเลยทางนู้นละลูกเนาะเร็วเร็ว โอ้ย อะ เร็วอุ้ยทางนี้น้องเข้าใจเลยพี่โอ้ย โอ้ย โอ้ย เร็ว น้อง โอ้ย หาอะไรคะ หาอะไรคะ อ่า อยู่เด็กอยู่นิ่งไม่เป็นอ่ะ อืมอืมอืม <laughs> ยิ้มหวานกันเลยยิ้มหวานให้ดู อยู่นิ่งไม่เป็นนะ โอ้ย ใช่ไหมคะ ถ้ามีน่ารักไหมคะเขาจะทำตาเล็กตาน้อยแบบนี้ให้ยายป้อนนมตาเล็กตาน้อยใช่ไหมคะ
อ่ะใช่ไหมลูกอ่ะใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ลูกใช่ไหม
เจ้าสวยๆก่อนทูจ้าใช่ไหมคะ
อ่ะใช่ไหมลูก อืม
เที่ยงคืนกว่าแล้วใช่ไหมคะลูก หืม
จะไปเที่ยวเทคค่ะกินนมรอบสุดท้ายแล้ว
ใช่ไหมลูก ไม่ใช่
กินนมรอบสุดท้ายจะไปเที่ยวเทคแล้วค่ะ
เออจะไปเที่ยวเทคแล้วกินรอบสุดท้ายเที่ยงคืนจะกินหกโมงแปดโมงสิบโมงเที่ยงบ่ายสองสี่โมงหกโมง
อืม
สองทุ่มสี่ทุ่มเที่ยงคืน ใช่ไหมคะ
อ่ะน้ำอุ่นๆน้ำอุ่นๆชุ่มคอ
คิดถึงใครปัญญาไม่หลับไม่นอน บอกได้ไหมคะ ทำท่าน่ารักก่อน คิดถึงใช่ไหมคิดถึงแม่เงาะใช่ไหมเออใช่ เวอร์ คิดถึงไหม จริงไหม เอ้ยคิดถึงมากไหมเนี่ย จ้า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  อาจ้าจ้าจ้า อาทูจ้า รักนะคะ อาเก่งมากจ้า คิดถึงนะคะ กินน้ำหน่อยค่ะอายายป้อนน้ำหน่อยค่ะ